สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้มีเมนูมานำเสนอครับผม นี่ครับ ที่เด็ดเลยครับ ผ่าหมูหรือก้อยหมูนะครับก้อยแบบดิบ นะครับ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ผักกับมีนี่นะครับ ผักขา แล้วก็ผักโหระพา ผักกาด สามอย่างครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ ลูกโดด ลูกโดด ย่านเผ็ดบ่พอครับผม นี่ครับ สามอย่างนี้ครับ นี่ก็มีแนวแก่มานำนะครับ แนวแก่ เอ็มร้อยเปิดฝา แนวแก่มานำครับผม มามาพี่น้องหากับข้าวกับน้ำมากินนำกันครับผม มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันครับผม